อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสวัสดีไปยังบรรดาแฟนเพจ พี่น้องชาว YouTube นะครับที่กำลังดูในการไลฟ์สดวันนี้ ผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยละจุด เป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม ก็ถือว่าคู่นี้เป็นคู่เอกก็ว่าได้การเดี่ยว ระดับอาวุโส โอเคเจอเจอกันในครั้งนี้ เป็นครั้งที่สองแต่วันนี้มาพลิกแพงตะแคงเหลี่ยม ป๋าหมานสะพานแพงครับยืนอยู่ฝั่งผู้บรรยาย ค่ายของสะพานแพงเดินสายเป็นนายห้างใหญ่ค่ายของสะพานแพง อยู่จังหวัดมหาสารคามครับสะพานแพง นะครับ แล้วก็จะเจอกันกับ ค่ายของป๋าเตี้ยพระรามสามนะฮะนายห้างใหญ่ เจ้าของกิจการรถหกล้อเคลื่อนย้ายนะครับทั้งระบบ ติดต่อป๋าเตี้ยพระรามสามกันได้ เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟหลังเท้าล่างป๋าเตี้ยพระรามสามห้ามข้ามหัว นะครับอ้าวศูนย์ต่อศูนย์ ป๋าเตี้ยครับ ป๋าหมานสะพานแพงเคยแพ้มานะครับที่สนาม พัฒนาการซอยสามสิบสองครับเหลี่ยมนี้ แต้มอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ครับ น่าจะไม่ถึงสี่สิบนาทีครับคู่นี้ สัญญาณภาพชัดไหมเอ่ยนะฮะส่งบอกผมด้วยนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ อืมหลังเท้าล่างนะครับ โอ้ยจังหวะนี้ฮะ ป๋าเตี้ยพระรามสามนี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามหัวได้นะครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ อืม เอาละครับ <laughs> พักก่อนไม่เพียงพอเมื่อกี้ก็เจ้าตัวก็ไป นอนแล้วนะครับ แต้มอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ เซเล็กอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เซเล็กลืม ขอบคุณอาจารย์วิรัตด้วยนะครับนะที่เข้ามาดูในการไลฟ์สดของเราผ่านเพจนะครับ ศูนย์ต่อสองครับ จังหวะนี้ครับ ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีครับ คิดเหลี่ยมมาได้ครับ อืมหลังเท้าล่างครับ ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ทุกท่านด้วยนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อสองครับป๋าหมานสะพานแพงได้สองแต้ม ป๋าเตี้ยได้ศูนย์แต้มนะครับ อืมเปิดขวาครับ เอาละครับ <laughs> พี่ตุ้ยครับโทษที วันนี้ก็ขอบคุณครับทางด้านของป๋าหมานสะพานแพงครับที่เข้ามาร่วมสนุก นะฮะแล้วก็ให้เราไลฟ์สดเป็นคู่นี้เลย นะครับน่าจะออก YouTube ครับช่องบ่าวอีสานตะกวันบ้านนะครับคู่นี้ แต้มอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับห่างกันที่สองแต้ม อืมเอาละครับห้ามสวนหัวลูกแรกนะครับ ประมาณ เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ สามศูนย์ครับ ขวาสุดครับ ป๋าเตี้ยนี่ฮะโอ้ยจังหวะสุดท้ายครับ จังหวะเกมรับของเบอร์ยี่สิบสามครับป๋าหมานสะพานแพงโดนแป๊กไปครับจังหวะเมื่อกี้ โดนหน้าแข้งนะครับ ศูนย์ต่อสามครับ อือหือ ไม่ ถนัดเสิร์ฟหลังเท้าหรือเปล่าครับป๋าเตี้ยพระรามสาม สามศูนย์ครับห่างกันที่สามแต้ม นี่ฮะเข้าช่องซ้าย ป๋าเตี้ย โอ้ยป๋าหมานสะพานแพงครับ ประคองไปก่อนครับ ไม่ให้ข้ามหัวนะครับ อือหือจังหวะนี้ครับ ศูนย์ต่อสามครับ สวนไปเลยครับ เอ้าหลุดไหม โอ้โหป๋าเตี้ยครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสามครับ ประมาณ อืมสองซ้ายครับ เปิดด้วยซ้ายด้วยขวาเลยครับจังหวะของป๋าเตี้ยโอ้ยจังหวะนี้ ส่วนสูงนี่ ป๋าเตี้ยย่อมเป็นรองทางฝั่งฝั่งของป๋าหมานสะพานแพงนะครับป๋าหมานน่าจะร้อยหกสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนป๋าเตี้ยพระรามสามสูงพอๆกับแอดมินนะครับ น่าจะประมาณร้อยห้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับ สวัสดีอายุคนเก่าสวัสดี
ไม่มีนมกินนะตอนเด็กไม่มีนมกิน
ไม่ไม่มีไม่มีใช่ไหมจ่า
ใช่เลยมันเลยเตี้ยไงครับ
<laughs> แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ
ตรงนี้
หลังเท้าล่างครับ จังหวะนี้ โอ้ยนิ่งมากครับจังหวะป๋าเตี้ย เจ้าตัวเหลี่ยมนี้ก็ถือว่ามั่นใจแล้วครับ เคยเจอเจอกันมารอบหนึ่งแล้วครับที่สนามพัฒนาการซอยสามสิบสอง
มันแผนบัวอย่างเลย
ป๋าเตี้ยพระรามสามคว้าชัยมานะครับ แต่เหลี่ยมนั้นเนี่ยให้เสิร์ฟแปรนะครับ ให้เสิร์ฟแปรนะครับแต่เหลี่ยมนี้ ป๋าหมานสะพานแพงนี่ให้เสิร์ฟหลังเท้าครับ แต่ก็เหลี่ยมเดิมครับข้ามหัวไม่ได้ อืมจังหวะนี้ เอาแล้วครับ ทิ่มมาแล้วครับโอ้ยจังหวะนี้ฮะ
ขอแค่มีสองคนนี้ในสนามเลย
เกิดเกียรติสังกวัน ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของคุณเด็กเสเพด้วยนะครับ
ก็ใครอย่ามัน ถ้าให้มันแพ้มันเงียบกิ๊บ
สวัสดีคุณเอ็ดเบิร์ดด้วยนะฮะ
มึงจะไปบรรยาย
อืมจังหวะนี้ครับ
ต่อสองเลยเหรอ ลูกชนะนะพ่อกลับลงไปแก่
เป็นการตลาด
แต้มนำห่างที่หนึ่งแต้มเลยครับสี่ต่อสาม อืมจังหวะนี้ครับป๋าหมานสะพานแพง แต้มอยู่ที่ห้าต่อสามเลยครับ นี่ฮะ เปิดด้วยซ้ายอุ้ยจังหวะนี้ครับ
พี่น้อง พี่น้อง
โอ้โห นี่ครับ
ขามอยู่แล้ว
ป๋าตุ้ยสะพานแพงแล้วครับนะฮะแล้วก็ป๋าหมานสะพานแพง
ขามก็ได้
แล้วก็ตีตะกร้อหู นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รอบแรกขามก็แสดงไปขามเขียว ไอ้รอบแรกขามเขียวแสดงไป คอยยกก็ได้คอยยกก็เป็น บ้าบอกคอยยกเป็น
ห้า ต่อสามนะครับ
มีดอกก็มีดอกคอยยกก็เป็น
ชิงกันในราคาฝั่งละ น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าพันนะครับน่าจะคิดอย่างนั้นนะฮะ เราไม่รู้ราคาที่แน่ที่แท้จริงนะครับ
เพราะว่าพอผมเป็นรอง
นะประมาณนั้นนะครับฝั่งละห้าพันน่าจะมี นะครับมีประมาณนั้นแน่เลย นะครับเพราะว่า เปลี่ยนเกมเสิร์ฟใหม่นะครับ แต้มนำห่างกันที่สามแต้มครับหกต่อสาม
ไม่ต้องไปคำเชียวครับพี่ยกไหนแรกพี่ทำไปเลย
แลกเสือ
ไม่แลกเชียวอยู่
แลกพี่เลย แลกพี่เลย
จะมาตัวเสือผู้เดียวครับตัว
บ้าบอย
สวัสดีคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับ
เอาเมียเขาเสือสองด้วยแหละครับตัวเสือผู้เดียว
สามต่อหกเลยครับ โอ้ยลูกดีจังหวะนี้ครับ อืมจังหวะการเสิร์ฟของป๋าหมานสะพานแพง
ตัวบ้างตัวขำมันนี่ยังเกือบแพ้
ฟอร์มเกมเสิร์ฟ
ยังมาขำ
ถือว่ากดดันแล้ว
ถ้า
สี่ต่อหก
ถ้าเตะใส่ปากมันบ่หันบ่ได้เว้าหรอก
อืมสายสุดแล้วฮะจังหวะนี้ เสียเตี้ย ป๋าหมานครับ ประคอง ทิ่มไปสุดซ้ายครับอืม โอ้โหจังหวะนี้
สู้ทับไหนคนละเวทแต่ก็ทับจันทร์เลย
จังหวะการทำของป๋าหมานสะพานแพงเริ่มขยับจังหวะมาแล้วครับ สวัสดีบุญเทียนออสถมคำด้วยนะครับสวัสดีแสนดีมาแล้วด้วยอังกฤษชัดเจน ขอบคุณครับ อืมจังหวะนี้ฮะ เกมเสิร์ฟครับป๋าหมานสะพานแพงเริ่มเปิดออกมาทีละเม็ดแล้วครับ ถือว่าที่นี่มีสามเพจนะมีมีสองเพจแล้วก็หนึ่ง กระดาน Facebook นะครับ นะฮะ นะฮะ ถือว่ามีสนามกลางก็ มีนัดกับแจ้สาธรไลฟ์สด แล้วก็อะไรนะ เพจของคนรักตะกร้อ ป๋าอิ๋ว แต้มตอนนี้อยู่ที่ หกต่อหก ป๋าเตี้ย อือ โอ้โหเริ่มงัดอาวุธเด็ดออกมาแล้วครับป๋าเตี้ย สวัสดีคุณเจี๊ยบแท็กซี่สวัสดีคุณพรชัยพึ่งป่าด้วยนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมในการไลฟ์สดของเรา ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยละจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม ก็ถือว่าวันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์คู่นี้แหละครับเป็นคู่เอกเลย นะครับการเจอเจอกันในรอบครับ ประสานงานโดยทาง หน้ากระดาน Facebook ของไก่แจ้ การจะเจอกันทั้งสองฝากฝั่งครับอาวุโสโอเคจะเจอกัน ป๋าหมานสะพานแพงเจอเจอกันกับป๋าเตี้ยพระรามสาม เดี่ยวเสิร์ฟฟรีอุ้ยเดี่ยวเสิร์ฟหลังเท้า ข้ามฟรี ป๋าเตี้ยไม่ข้ามหัวนะครับ แปดหกครับห่างกันที่สองแต้มเลยฮะ อืมจังหวะนี้ประมาณ เอาละครับจังหวะนี้ ควบคุมจังหวะไว้หมดแล้วละครับ โอ้โห จังหวะของป๋าเตี้ยพระรามสาม
ตอนเราเฮ็ดดีกับไปจับมือเรา ตอนเราเฮ็ดบ่ดีกับว่าเรา มึงเนี่ยมันเป็นคนแนวนี้ เห็นไหมเขาจะไล่กินตามเบียดเลยนะไล่กินนี่แล้วทีนี้ก็ไปแลกข้ามหัวหน้าใหญ่เลย
เบียร์ไปไหมเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมเขาจะไล่
จังหวะนี้ครับประมาณ สายสุดครับเอ้า เอ้ายังรับครับ จังหวะนี้ สายสุดโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ประมาณสะพานแพงเจ้าตัวไม่กล้าตัดสินใจครับเมื่อกี้
ว่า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 
โอ้โห
ว่าว่า
ไม่กล้าตัดสินใจครับเจ้าตัว
กระจอกมากินตัวเดียว ตัวไปเที่ยวมาสื่อมาแล้ว
แอดมินว่าแฮมแอดมินว่าโฟกัสเคบีกระดูก อีก เสริมกระดูกอีกสองเหลี่ยมข้ามหัวกลุ่มโคราชได้เลย อุ้ยอีกนานครับน่าจะอีกปีสองปี นะครับ ถึงช่วงนั้นก็อุ้มน่าจะโรยแล้วละครับ โฟกัสยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับโฟกัสยังไม่ถึงขนาดนั้น เจ้าตัวก็ถือว่าพัฒนาครับอายุสิบห้าปี นะครับก็พัฒนา ได้แรงบันดาลใจจากพ่อนะครับก็ ถือว่ามาพัฒนาจาก อายุสิบห้าเนี่ยอีกหลายอีกหลากหลายปีครับ น่าจะพัฒนาขึ้นได้ดีกว่านี้ครับ เกมข้ามหัวข้ามแปรของเจ้าเด็กคนนี้น่าจับตามองครับ เค บี พี เดินสาย ลูกชายของเสี่ยหน่ง เค บี พี ครับ เจ้าโฟกัส นะครับสังกัด เค บี พี
ก็หาที่เขา
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อหกครับห่างกันที่สามแต้มเลยครับเสียเตี้ยพระรามสามได้เก้าแต้ม อืมลูกนี้
ประมาณต่อ
ต้องเล่นเกมนะครับ จังหวะของป๋าเตี้ยพระรามสามต้องเล่นเกมนะครับ
สามศูนย์เห็นแล้วนะรับอะไร
ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ฝืนปล่อยให้ ทางป๋ามันสะพานแพงตีตื้นขึ้นมาสักสองสามแต้มเนี่ยก็ ถือว่าน่าจะกดดันตัวเองไปนะครับ สวัสดีธนดลทองพนมด้วยนะครับ เก้าต่อหกครับห่างกันที่สามแต้มเลย ป๋าหมัน นี่ฮะจังหวะนี้ เอ้า โอ้เมื่อกี้โอ้ย เจ้าตัวกาดจะข้ามด้วยหัวครับเมื่อกี้โอ้ดีนะที่ตัดสินใจได้ครับ โอ้ยจังหวะสุดท้ายครับ แต้มอยู่ที่สิบต่อหกครับห่างเยอะเลยครับ สิบสองแต้มคือเส้นชัยที่กำหนดไว้ในข้างต้นนะครับ เอาฮะ สะพานแพงครับจังหวะนี้ โอ้ยเสียงครับ เสียงเบรกครับ เสียงเปิดพลังลมปานของป๋าหมันสะพานแพงครับจังหวะเมื่อกี้ โอ้ยเบรก เป็นเสียงเบรกของจิฟฟี่เลยนะฮะเบรกของสิบล้อเลยเมื่อกี้ แต้มอยู่ที่หกต่อสิบครับ เสียเตี้ย การเคลื่อนที่ถ้าเปรียบเทียบใส่กัน ป๋าเตี้ยพระรามสามและป๋าหมานสะพานแพง การเกิดความเคยชินกับสนามน่าจะอยู่ที่ป๋าเตี้ยพระรามสามแหละครับ เพราะว่าเจ้าตัวมาที่สนามสาทรเป็นประจำ ถ้าเปรียบเทียบขุมพละกำลัง ก็ต้องน่าอยู่ที่ป๋าเตี้ยแหละครับเพราะว่า เจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวทำหลักอยู่แล้วนะครับ อายุของป๋าหมานสะพานแพงน่าจะเยอะกว่าป๋าเตี้ยนะครับ นะฮะส่วน ป๋าหมานสะพานแพงอาวุธเด็ด ก็คือเจ้าตัวเตะสี่สิบห้าองศาลูกซันแบ็กนะครับ สวัสดีครับ กินข้าวไป
บ่บ่ทันอยาก
กินข้าวกินน้ำแน่สิเลนตัดการพนันบ่
เปิดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ เปิดมาเพื่อสิ่งนี้
แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสิบครับห่างกันที่สามแต้ม สิบต่อเจ็ดครับ ประมาณครับตักด้วยขวาง่ายๆเลยฮะจังหวะนี้ เอ้าจังหวะนี้ครับ โอ้ยเสียเตี้ยพระรามสามจังหวะเมื่อกี้ อืมหืม รสชาติครับ ป๋าหมานเพิ่งเดินทางกลับ จากอำเภอบ้านแพง นครพน นครพนมสองวันก่อนความฟิตและลงสนามบวชอาเตียครับน่าจะใช่ครับ ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์วิรัตด้วยนะครับ อืมหลังเท้าล่างครับ จังหวะนี้ ป๋าเตี้ยครับ โอ้ย ฝานไปก่อนครับฝานแตงเลยฮะจังหวะนี้ป๋าเตี้ย เอาละครับ จังหวะอยู่ที่ป๋าหมานไม่เอ่ยทิ่มขวา โอ้จังหวะสุดท้ายของป๋าหมานสะพานแพง
แต่วันเสาร์
โอ้ทิศทางได้ครับแต่จังหวะสุดท้ายลำตัวไปโดนตะข่ายครับ
อ่านไปเอามือตีกัน
โอ้เจ้าตัวถึงกับมือลูบหัวแล้วครับงงเลยฮะ จัดระเบียบร่างกายไม่ทันครับจังหวะเมื่อกี้ อืมจังหวะนี้ครับ ตักขึ้นมาใหม่แล้วฮะ ทิ่มซ้ายแล้วเอ้า ป๋าเตี้ย เอ้า หลังเท้าครับ ป๋าเตี้ยอีกรอบหนึ่ง โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ ตักซ้ายตักขวาได้ดีเหลือเกินครับป๋าหมานสะพานแพง อืม เอาแล้วครับป๋าหมาน เปิดด้วยซ้ายครับ ป๋าเตี้ย ขวาสุด เรียบร้อยไปแล้วล่ะครับ ชนะด้วยสกอร์สิบสองต่อเจ็ด ป๋าเตี้ยพระรามสามชนะป๋าหมานสะพานแพงไป คว้าเงินรางวัลน่าจะร่วมขั้นต่ำน่าจะหมื่นหรือสองหมื่นประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านด้วย นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ของบรรดาแฟนเพจทุกท่าน นะฮะ นะ เป็นรองเอาอีกแล้วฮะทำทีไปนอน <laughs> อ๋อลูกเสิร์ฟยังเป็นรองอยู่นะฮะ เอาละครับนะฮะเราขอตัดคลิปไว้ก่อนแล้วเราจะไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องจนตะกร้อจะหมดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านด้วยขอบคุณครับ